ข้างๆสนามเอ็ดวันวันนี้นั้นขอนำเสนอ หากทีมชาติไทยบ่ได้แชมป์ขอให้ทีมชาติลาวได้แทนกันแล้วกัน นี่คือคำเว้าที่มันออกมาจากปากของแฟนบานชาวไทย ถ้าหากทีมชาติไทยบ่ได้แชมป์ขอให้ทีมชาติลาวได้แทนกันแล้วกัน ลาวกับไทยถือเป็นพี่น้องกันมาโดนนานแสนนาน ถ้าที่ให้ไล่เรื่องประวัติศาสตร์ลาวกับไทยมาจากลูกหลานปู่ลูกหลานย่าอันเดียวกัน และคำที่ว่าคนลาวสั่งคนไทยคนไทยสั่งคนลาวนั้น มันมีแค่เพียงกลุ่มบางกลุ่มคนบางคนเท่านั้นที่สั่งกัน เพราะคนลาวส่วนใหญ่ชนลายส่วนใหญ่แล้วก็ฮักแพงกันดี และลาวกับไทยถือเป็นประเทศที่บ้านใกล้เฮือนเคียงไปมาหาสู่กันง่าย และเป็นประเทศที่ฮักกันแพงกันมาเฮิงนานแสนนาน และแล้วมาวันหนึ่งเฮาก็ได้ยินคำหนึ่งที่มันฟังแล้วน้ำตาแทบไหลจากพี่น้องฝั่งซ้ายในวงการบานเตะ ก็คือคำที่ว่า ถ้าหากไทยบ่ได้แชมป์ขอให้ลาวได้แชมป์แทนก็แล้วกัน และคำคำนี้ของแฟนบานชาวไทยเฮาต้องย้อนเวลากลับไปถึงฤดูกาลที่แล้ว เมื่อตอนที่ศึกยูสิบเก้าที่ทีมชาติลาวชนะทีมชาติไทยได้สองประตูต่อศูนย์ในรอบห้องชนะเลิศจนเฮ็ดให้ทีมชาติลาวทะลุเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศเจ้าอาเซียนกับมาเลเซียจนได้นั้น แฟนบานชาวไทยก็ฮ้องประณามเว้าขึ้นมาตามๆกันว่า ถ้าปีนี้ทีมชาติไทยบ่ได้แชมป์อาเซียนก็ขอให้ลาวได้แชมป์อาเซียนแทนกันแล้วกัน และคำคำนี้มันเฮ็ดให้แฟนบานลาวทั้งประเทศได้ฟังแล้วน้ำตาแทบไหลออกมาตามๆกันเลยทีเดียว และลาวกับไทยถือเป็นสองประเทศที่มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น และลาวกับไทยมีหลายๆอย่างหลายๆ อันที่คล้ายคือกันบ่ว่าจะเป็นภาษาการเว้าที่เว้าจาเว้าคนละภาษาแต่เข้าใจกันบ่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมประเทศลาวนิยมใช้ศาสนาพุทธและประเทศลาวก็นิยมใช้ศาสนาพุทธเช่นกัน และคนลาวส่วนใหญ่ส่วนหลายเว้าภาษาไทยได้เพราะคนลาวส่วนใหญ่ส่วนหลายนั้น เขาจะเบิ่งทีวีไทยกัน และคนลาวส่วนใหญ่ส่วนหลายที่นิยมในทางด้านการกีฬาที่นิยมสุดๆก็จะเป็นกีฬาเตะบาน และคนลาวส่วนใหญ่ส่วนหลายเชียร์ทีมชาติในอาเซียน นอกจากทีมชาติลาวคนลาวก็จะเชียร์ทีมชาติไทย เพราะคนลาวคิดว่า ทีมชาติไทยนั้นเป็นทีมชาติที่บ้านใกล้เฮือนเคียง เป็นทีมชาติที่บ้านพี่เมืองน้อง บ้านพี่เมืองน้องถึงขนาดที่ว่า ทีมชาติไทยไปเจอกับทีมชาติเวียดนาม ที่หลายๆ คนคิดว่าคนลาวต้องเชียร์ทีมชาติเวียดนามแน่ๆเพราะคิดว่าทีมชาติเวียดนามมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับทีมชาติลาว แต่แฟนบานชาวลาวก็ยังเลือกเชียร์ทีมชาติไทยอยู่ดี และสิ่งที่คนลาวเฮ็ดไปโดยบ่ต้องการสิ่งใดตอบแทน แต่กลับได้สิ่งตอบแทนจากแฟนบานชาวไทย ก็คือคำที่ว่าถ้าหากทีมชาติไทยบ่ได้แชมป์อาเซียน ก็ขอให้ทีมชาติลาวได้แชมป์อาเซียนแทนกันแล้วกัน นี่คือคำเว้าคำหนึ่งที่ออกมาจากปากแฟนบานชาวไทย เมื่อตอนทีมชาติลาวยูสิบเก้าเข้าไปชิงเจ้าอาเซียนในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และมันเฮ็ดให้แฟนบานชาวลาวคนทางประเทศลาวซาบซึ้งจนน้ำตาแทบไหลออกมาเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวที่ว่า ถ้าหากทีมชาติไทยบ่ได้แชมป์อาเซียนก็ขอให้ทีมชาติลาวได้แชมป์อาเซียนแทนกันแล้วกัน และนี่ก็คือข้างๆสนามเอ็ดวันที่จะมาอัปเดตข่าวสารการกีฬาให้ทุกท่านฟังในนาทีแห่งนี้ เป็นอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับข้างๆสนามเอ็ดวัน และสำหรับมื้อนี้ทางข้างๆสนามเอ็ดวันต้องขอกล่าวคำว่า ลาลงแล้ว